เมื่อสักครู่เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับเด็กเล็กกันไปนะคะ เดี๋ยวต่อมาเรามาพูดถึงเด็กที่โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คืออนุบาลประถมเนี่ยค่ะ สิ่งที่อย่างแรกเลยสำคัญในวัยนี้คือเรื่องของของเล่นใช่ไหมคะอาจารย์ อย่างลูกอาจารย์นี่เล่นของเล่นแบบ
ใช่ครับ
ตลอดเวลาเลยไหมคะ
เปลืองมากครับผม
<laughs> นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราก็เลยหยิบยกเอานวัตกรรมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของสนามเด็กเล่นนะคะ ไปที่ออสเตรเลียค่ะเขาบอกมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ที่น่าสนใจมากก็คือปกติเนี่ยถ้าสนามเด็กเล่นทั่วๆไปที่เราเคยไปวิ่งเล่นก็จะมีอุปกรณ์ชิงช้า มีอะไรที่แบบสีสันน่ารักนะคะ ให้เด็กเล็กเล่น แต่กลายเป็นว่าที่ออสเตรเลียค่ะคุณผู้ชมเขามีศิลปินชาวนิวซีแลนด์ท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของศิลปะการจัดวางเนี่ยเขามีการหยิบยกเอาสนามเด็กเล่นเนี่ยมาปรับเปลี่ยนเป็นให้เป็นพื้นที่เสี่ยงก็คือเป็นก้อนหินประมาณ 24 ก้อน มีการมาวางเรียงที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาบอกว่าเป็น เศษขยะจากสิ่งก่อสร้างนะคะ อาจารย์ไม่ว่าจะเป็นพวกเชือกนะคะ พวกบันไดต่างๆที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ มาประติดประต่อกัน คือถ้าดูจากรูปเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยมีความมั่นคง อาจจะดูแบบเอ๊ะเด็กเป็นเล่นแล้วจะเกิดบาดเจ็บหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมค่ะเขามีการก่อสร้างด้วยการทดสอบมาตรฐานอย่างเข้มงวดนะคะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไม่ว่าจะเป็นเชือกหรือเป็นบันไดหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเขามีทั้งนักธรณีวิทยานะคะ มีวิศวกรโครงสร้าง แล้วก็มีที่ปรึกษาด้านเครน รวมถึงมีการทำเนี่ยภายใต้ข้อกำหนดเฉพาะของมาตรฐานออสเตรเลียเลย เอาง่ายๆว่าเด็กที่มาเล่นเนี่ยไม่ต้องแบบว่าไปหาสถานที่เสี่ยงเอง แต่มันอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่เขาเนี่ยสร้างขึ้นมา อาจารย์ว่านวัตกรรมนี้มันจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการเด็กยังไงบ้างคะ
จริงๆมันมี2มุมนะครับเวลาเราบอกว่าเรามีพื้นที่ที่มันเป็นสาธารณะเนี่ยไอการที่เราสร้างบางอย่างเอาไปวางไว้นะทำให้คนสนใจเนี่ยโดยเฉพาะการที่ดึงให้พ่อแม่หรือคนที่อยู่ในชุมชนเข้ามาเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นเรื่องของตัวการทำนวัตกรรมเชิงสังคม โดยเฉพาะการที่บอกว่าเป็นพื้นที่เล่นของเด็กมันก็จะกลายเป็นจุดรวมตัวของพ่อแม่เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเราก็จะเจอแล้วว่าในชุมชนเราเนี่ยคนนี้เป็นลูกใครอายุเท่าไหร่ทำอะไรอยู่เพราะฉะนั้นเด็กก็จะเกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างเด็กแล้วก็ครอบครัวที่อยู่ใกล้ๆในอีกมุมหนึ่งก็คือพ่อแม่ก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมุมที่จะทำให้เด็กปลอดภัยอันที่หนึ่งก็คือจำได้แล้วเด็กคนนี้เป็นใครเป็นลูกคนนี้นะก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยกันสอดส่องดูแล
อ่า
การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างพ่อแม่ก็เป็นการช่วยกันที่ทำให้พ่อแม่สามารถที่จะมีข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้น
ค่ะ
อย่างที่ NIA พยายามที่จะส่งเสริมเรื่องนวัตกรรมเมืองครับคนอาจจะคุ้นชินกับนวัตกรรมเมืองแล้วไปสนใจเรื่อง Smart City แต่เรื่องของตัวนวัตกรรมเชิงสังคมที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน
อืม
คราวนี้พอย้อนกลับมาถึงประโยชน์ของเด็กเนี่ยครับ ถ้าเดี๋ยวภาพคง insert คงจะขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการเอาเรื่องของตัวหินเนี่ยเข้ามาแทรกกับการที่ทำเป็นเหมือนเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องปีนป่ายเป็นเชือกเป็นอะไรมาผูกในมุมนึงเนี่ยครับเด็กก็จะมีการฝึกทักษะในการเรียนรู้ที่จะปรับถ้าเปรียบเทียบกันเวลาเราเหมือนไปเล่นตาม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สวนสาธารณะไอเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่าหน้าตาแบบนี้มันจะต้องปีนท่าไหน
ค่ะ อืม
มันจะต้องบีบท่าไหน
อืม
ขยับยังไงแต่การที่เปลี่ยนสถานะของมันแล้วก็เอาความเป็นหินหรือเป็นธรรมชาติเนี่ยแฝงเข้าไปเนี่ยเด็กก็จะมีการปรับทักษะ
อา
ในการแก้ไขปัญหาเพราะว่าเวลาเดินทรงตัวมันก็จะไม่เหมือนกันละมันไม่ได้เป็น
อืม
step ที่มัน เป็นขั้นตอนหรือขั้นบันไดอย่างชัดเจน
ค่ะ
กล้ามเนื้อก็จะถูกฝึกมากขึ้นการเปิดโอกาสให้เขาได้เหมือนแบบเรียนรู้
อืม
explore ในเรื่องใหม่ๆมันก็จะเกิดขึ้นเวลาเขาต้องไปเจอของจริงเช่นเขาไปอยู่ในป่าไปเดินป่าถ้าเขาโตขึ้นเขาก็จะคุ้นชินกับการที่จะบอกว่าอ๋อสถานการณ์มันคล้ายๆกับตอนที่เขาเด็กๆเพราะฉะนั้นการที่ทำพื้นฐานของตัวพื้นที่แบบนี้ครับก็เป็นประโยชน์สำหรับเด็กโดยเฉพาะกำลังที่จะเติบโตทั้งฝึกการเรียนรู้ตนเองแล้วก็ฝึกในเรื่องของตัวสังคมที่จะทำให้ช่วยกันดูแลเด็กได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
จินตนาการเองด้วยใช่ไหมคะอืม ค่ะ อืม อืม อืมน้องๆล่ะคะคิดว่าถ้าเกิดเราไปเล่นเครื่องเล่นแบบเนี้ยมันจะให้ความรู้สึกต่างกับที่เราเคยเล่นแบบพวกเครื่องเล่นทั่วไปแบบชิงช้าสีสันสวยๆอย่างงี้ไหมคะ เรากล้าเล่นไหมถ้าเราเจออย่างเงี้ย
เอาหินมาต่อกันแล้วไม้มาพาดไม่กล้าเหรอ
เออเอาหินมาต่อนะ <laughs> เออเห็นไหม
ย้อนกลับไปสิถ้าเป็นตอนเด็กๆอ่ะอย่างรุ่นผมอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีเครื่องเล่นใช่ไหมมันก็จะมีไม้อันหนึ่งสมมติหรือไม่ก็มีบ่อน้ำแล้วมันก็จะมีผักตบ
<laughs>
เราก็หาที่เหมาะๆกระโดดลงไปในผักตบ
โดดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
โดดลงไปเลยวิ่งเข้าหานี่ก็เจอเปลือกทุเรียนมั่งเจอไม้ไผ่มั่ง
อ๋อ
ดีไม่โดนเจียบ แต่ว่าระหว่างทางครับเด็กที่อยู่กับธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะปรับตัวไปอย่างอื่นได้ซึ่งเด็กๆอ่ะแน่นอนอ่ะพ่อเราก็ต้องปล่อยเราไปเล่นหรือว่าไม่เลยตื่นมาปุ๊บ3
อืม
ขวบนั่งวัดสมาธิ <laughs> ไอตอน
อ่ะตอนเด็กๆปีนต้นไม้ไหมปีนต้นไม้ไหม
ปีนไหม มีไหมมีกระโดดข้ามต้นไม้ไหมวิ่งไล่จับบนต้นไม้มีไหม
ไม่มีวิ่งไล่จับแต่ว่ามีกระโดดลงอะไรเงี้ย
เออ
ลงพื้นลงมาอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs>
เห็นไหมเวลาที่คนอยู่ต่างจังหวัดอะครับมันก็จะมีโอกาสได้เล่นกับธรรมชาติแต่พออันเนี้ยมันอยู่ในเมืองก็คำถามก็คือแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าอะไรที่มันใกล้เคียงกับธรรมชาติข้างนอกจะเป็นยังไงก็จะเป็นมุมหนึ่งแต่อย่างสมมติที่สุราษฎร์มีไหมเวลาเขาจัดพื้นที่แล้วให้คนมาเจอกันมาคุยกันมีไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ก็มีค่ะ
เนาะแล้วมันได้แลกเปลี่ยนไหม
หรือว่านั่งเมาเรื่องชาวบ้านอย่างนั้น
<laughs> เฮ้ยซีรีส์นี้ก็ดีนะแกมาซื้อเตาปิ้งฉันสิขายของอย่างเดียว
เออ อ่า นะคะนี่ก็คือเป็นนวัตกรรมสำหรับเด็กแบบวัยกำลังอนุบาลประถมละกันนะคะ
ครับ